แต่มีอีกวัดหนึ่งที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ชาวบ้านเป็นคนมาร้องทุกข์ว่าเจ้าอาวาสวัดป่าชื่อดังแห่งหนึ่งมีพฤติกรรมชอบหนีออกจากวัด แล้วไปมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวหลายคน
อ้าว
หนึ่งในนั้นมีหญิงสาวระดับผู้ใหญ่บ้านรวมอยู่ด้วย
เฮ้ย
จะใช้วิธีโทรหาหญิงสาวทางวิดีโอคอลคุยกันตลอดทั้งคืน มักจะขับรถออกจากวัดแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พาสาวเข้ารีสอร์ทเป็นประจำ
เฮ้ย
มันไม่รู้จริงไหมอันเนี้ย
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบนะคะพบว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งหนึ่งอายุ55ปีนะคะเจ้าอาวาสปฏิเสธว่าตนเองเนี่ยบวชมา25พรรษาแล้วคนละองค์กับเมื่อกี้ใช่ไหม
คนละองค์กันพี่
คนละองค์กับเมื่อกี้นะอันนี้อีกวัดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
อีกวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่ง
เมื่อกี้นี้กี่พรรษา
เมื่อกี้ 30คนนี้25
30 พรรษา แต่อันเนี้ยนะคะท่านบอกว่าท่านบวชมา25พรรษาแล้วแล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยออกไปไหนไปถามชาวบ้านได้อุ้ยจะบริสุทธิ์เหมือนองค์แรกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ชาวบ้านว่าไง
แต่ทีนี้พอไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านว่าไง
นะคะชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เล่ากันว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าอาวาสถูกเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาของบุรีรัมย์ตักเตือนเรื่องการดิ้งดังมาดื่มมาดิ้ง
<laughs>
<laughs> ดื่มสุรามาแล้วนะโดนตักเตือนมาแล้ว1 ครั้งส่วนเรื่องสีกาเนี่ยมีข่าวลือทั่วหมู่บ้านแต่ยังไม่มีหลักฐานจะเอาผิดกับเจ้าอาวาสได้ต่อมาค่ะอ้าวโป๊ะแตก
เป็นยังไง
เพราะว่ามีคลิปหลุดออกมาค่ะเป็นคลิปประชุมสายวิดีโอคอลหากันระหว่างเจ้าอาวาส กับหญิงสาว2 คน
อุ้ย
ใจความในคลิปคือมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรหาพระและต้องการให้พระประชุมสายหาสาวคนที่สองเพื่อเคลียร์เรื่องการเข้าใจผิดกันคงจะเป็นความหึงหวงแหละเพราะว่าต้องการให้พระเคลียร์ว่าเฮ้ยหลวงพี่ให้เงินกับผู้หญิงอีกคนนึงจริงหรือเปล่า ให้ไป 2,000 นะได้ข่าวให้ไปซื้อกระเป๋าใช่ไหมนี่นะหลวงพี่ก็บอกว่าเป็นเงินที่เคยติดค้างกันไว้
นี่
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพราะว่าอารมณ์เนี้ยมันเป็นอารมณ์การพูดคุยเหมือนแบบว่ารักสามเศร้า
โอ้โหหลวงพี่ฮอตจังเลยอะ
นี่
นะครับคลิปชัดเจนขนาดนี้คราวนี้เจ้าอาวาสเลยยืนยันว่า เป็นความจริง
<laughs> ยอมรับ
<laughs> ยืนยันว่าเป็นความจริงนะครับบอกว่าผู้หญิงคนที่หนึ่งเนี่ยเป็นแม่ไม้ หึงหวงตนดอทาขึ้นเอ้ยด่าทอ <laughs> ดอทา ตายละ
มาเลยท้ายๆแล้ว
ด่าทอด่าทอ
ดีมาตลอดแล้วเอาซะหน่อย <laughs>
ด่าทอขึ้นมึงกูใส่ และเชื่อว่าตนเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอีกคนนะครับแหล่งข่าวที่ได้คลิปมายังยืนยันว่า เจ้าอาวาสรูปนี้มักจะใช้เวลาตอนกลางคืนโทรวิดีโอคอลกับหญิงสาวอีกไม่น้อยกว่า2 คนสลับกันโทรนะจ๊ะ
นี่ท่านก็ยอมรับองค์ที่สองนี่นะพระรูปที่สองท่านยอมรับแล้วนะคะแต่ว่าองค์แรกเนี่ยยังไม่เคลียร์ก็ค่อยๆเคลียร์กันไปแต่เรื่องที่เล่านี่ก็คือขององค์ที่สองนะคะท่านยอมรับแล้วอ้าวอาตมาเองโยม
ยัง เอาแล้วถ้าอย่างนี้มันผิดกฎแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ก็เดี๋ยวก็น่าจะ ดำเนินการตามหลักพระพุทธศาสนาเขาก็มีกรมศาสนาเข้าไปจัดการ
มันก็ต้องใช่ไหมล่ะ นะครับ ชาวเน็ตว่าไงบ้างครับคุณเป๊กกี้
เขาบอกว่าเห็นข่าวแบบนี้ทุกวันนะไม่อยากจะไหว้แล้วพระบางคนเดินแจกซองผ้าป่าเรี่ยรายเงินทั้งที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์เป็นพระจริงพระปลอมก็ดูไม่ออกเอื้อมระอากับวงการพระสงฆ์ไทย อีกอันหนึ่งเขาว่าไงฮะ
เสื่อมศรัทธากับพระสมัยนี้ใครอยากบวชก็บวชได้เป็นหนี้ตกงานมาอยู่วัดสบายๆใส่ผ้าเหลืองมีเงินใช้คนยกมือไหว้ทั้งประเทศ
เขาบอกเฮ้ยอย่าไปเอาเรื่องพระเลยเพราะตอนนี้พระในประเทศจะไม่เหลือแล้วถูกจับสึกหมด
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง